สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนบ่ายๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้มาตัดหญ้า แล้วขึ้นมาป่ายางก็เลย <laughs> มีเรื่องสิเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ เนี่ย ป่ายาง บ่ควรสิเปลี่ยนเส้นทางบ่อยๆ ในป่ายางเด้อครับเด้อ เนี่ย เป็นหยังจั่งว่าบ่ควรสิเปลี่ยนเส้นทางบ่อยๆ ในป่ายาง เนี่ยครับ ลุงใหญ่มีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับเนาะ เนี่ย เฮาแล่นบ่อยๆ นี่ คันเฮาเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆ ก็สิเป็นโศกลึกๆ แบบนี้ไปทั่วไฮ่เฮาเลยเด้อครับเด้อ เนี่ย สำหรับไอ้รถใหญ่ดอกเนาะครับ ไอ้รถซาเล้งก็บ่เป็นหยังดอกเนี่ย เป็นร่องลึกเลยครับ เบิ่งดิครับ นี่แหละเหตุผลที่ลุงใหญ่บ่เปลี่ยน แล่นเส้นใดเส้นนั้นเลยครับ ในป่ายาง เพราะว่าย้านเพิ่นเป็นร่องลึกเนาะครับเนาะ ร่องลึกแล้วมันก็สิเฮ็ดให้พื้นที่ป่ายางเฮามันก็บ่สะดวกในการย่างเนาะ มันสิขรุขระนี่ นี่ร่องลึกเกือบเป็นเมตรเลยนะครับเนี่ย ลุงใหญ่ก็บ่ยอมเปลี่ยนครับ เอาเส้นเดียวเลย เนี่ย เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งร่องที่บ่ได้แล่นนะครับเด้อ เนี่ย ร่องที่รถบ่ได้แล่นครับ ปกติครับ ปกติร่องที่รถบ่ได้แล่น แต่คันร่องรถแล่นนะครับ เนี่ย เป็นโศกลึกเลยครับ นี่ละเหตุผลที่ลุงใหญ่ว่าบ่ต้องเปลี่ยนเส้นทาง แล่นเส้นทางใดเส้นทางนั้นเลยครับนะ นี่เป็นทางลงจากสวนยางไปป่าหญ้าไปนาของลุงใหญ่เนาะครับเนาะ เนี่ย บ่ต้องเปลี่ยนเพิ่นดอก แล่นเส้นจั่งซี้แหละนะครับเนาะ เนี่ย ยิ่งเฮาเปลี่ยนไปเส้นใหม่เรื่อยๆ ก็เป็นโศกลึกไปเรื่อยๆ ทั่วไฮ่เฮา โอ้ย เฮาสิย่างกรีดยางจั่งใด ตกหลุมทางเจ้าของเด้อครับ <laughs> ตกหลุมทางเจ้าของบ่ไหวเด้ กลางค่ำกลางคืนมันบ่ได้คือกลางเว็นเด้ เนาะ เนี่ย ดินในป่ายางเนี่ยมันสิเป็นดินดีครับ ดินดี ดินล้วนซุยนะครับเด้อ ดินล้วนซุย ถึกแตกต่างกับดินจากไฮ่มันเด้อ ลุงใหญ่เว้าสู่ฟัง ดินในป่ายางนี่เฮาปลูกยาง เฮา 20 30 ปี 40 ปีก็แล้วแต่นี่ เฮาโค่นลงเนาะครับเนาะ เฮาโค่นลงไปปลูกมันนี่ ปาดโธ่ จนสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย งามโพดงามคัก ดินบักอย่างงาม มันสิบ่งามได้จั่งใดพี่น้อง ใบยางนี่ทับถมกันไว้อยู่นี่ เป็นชีวภาพบักอย่างดีนะครับ มาจักปี คิดเบิ่งนี่ ไอ้ เฮาปลูกยาง 30 ปี เนี่ย 30 ปีนี่ ใบมันทับถมอยู่นี่ก็เป็นชีวภาพ 30 ปี คิดเบิ่งพี่น้อง มันสิดีขนาดใดดินนะครับ โอ้ นี่ล่ะ มันคุณภาพดินนี่สุดยอดเลยครับ ในป่ายาง ย้อนใบเพิ่นนี่ล่ะ ใบเพิ่นหล่นมาทับถมครับเนี่ย ลุงใหญ่พาย่างเลาะเบิ่งนะครับเนาะ เนี่ย งามคักครับ ดินนี่ นี่บักนัด นัดผมเอามาเสียบไว้เนาะครับเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยให้พอเม็ดก็งามคือเก่า ดินดีครับ ดินในป่ายางดินดีครับ ดินบ่ฮู้โทรม อยู่ในป่ายางเฮานี่จักปีจักปีก็แล้วแต่นะครับ ดินบ่โทรม นี่แหละ เพิ่นล้วนซุยง่าย คันรถแล่นในป่ายาง กะลุงใหญ่ก็บ่อยากแนะนำให้เปลี่ยนเส้นทางเรื่อยๆ เนาะ แล่นเส้นทางใดเส้นทางนั้น คันรถใหญ่เฮาแล่นเนาะ เนี่ย บางเทื่อ เนี่ย ถืกกับดินดีแล้ว เฮาก็มาใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่เพิ่นแหน่เนาะครับเนาะ เบิ่งต้นยาง <laughs> เนี่ยนะ อานุภาพของขี้งัวเนาะครับเนาะ ปุ๋ยชีวภาพแหน่ กับใบเพิ่นทับถมกันแหน่ โอ้ นี่แหละผลพลอยได้จากงัวส่วนหนึ่งเนาะ มา เพิ่น งัวเฮากับเพิ่นก็ซอยผลิตปุ๋ยให้เฮาได้มาใส่ป่ายาง การที่ว่าเฮาเอาขี้งัวใส่ป่ายางก็ ลุงใหญ่ขอแนะนำให้ใส่ปีเว้นปีเด้อครับเด้อ อย่าใส่ทุกปี เพราะว่าคันเฮาใส่ทุกปีนี่ ดินมันสิร่วนแฮงเนาะครับเนาะ มันสิเฮ็ดให้ต้นยางเฮาโค่นได้ง่ายนะครับ เวลาฝนตกลมมานะ เฮาใส่ปีเว้นปีเอา ลุงใหญ่ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงใหญ่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีครับ